สวัสดียามมื้อเช้าครับ <coughs> บรรยากาศหดน้ำพี่น้อง หดน้ำผักพี่น้อง ยามมื้อเช้า บรรยากาศก็หดทันได้แล้วครับพี่น้อง ก็เหลืออยู่ผักกาด ผักบั่วพี่น้อง กับคะน้าพี่น้อง แล้วก็สลัดปลูกใหม่พี่น้อง อันนี้เป็นพริกพี่น้อง ปลูกในร่องอันข้างคะน้าพี่น้อง คลิปนี้จะมาใส่ขี้ไก่พี่น้อง ขี้ไก่อยู่ในฟาร์มพี่น้อง ผสมแกลบพี่น้อง ใส่ต้นหอมเฮาพี่น้อง เป็นหอมแดงพี่น้อง นี่แหละ หลังจากปลูกได้อาทิตย์พุ้นแล้วพี่น้อง สิมาใส่ขี้ไก่กลบหน้าพี่น้อง มันใส่ขี้ไก่กลบหน้า แปลงสุดพุ้นแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ ยาวสุดพุ้นแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ ใส่ขี้ไก่ให้พี่น้องเบิ่ง เช้านี้ก็เป็นสีอุ่นๆ อยู่พี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็วันที่ 29 พี่น้อง เป็นสีอุ่นๆ อยู่ หรือว่าทันได้ลมแล้วบ่จัก ช่วงนี้ก็ยังเช้าอยู่นะพี่น้อง ก็แดดมีแดดออกแล้วพี่น้อง แสงแดดส่องแล้ว บรรยากาศแสงแดดส่องแล้ว นี่แหละพี่น้อง เฮาปลูกพริกนำพี่น้อง นำร่องข้างๆ นี่แหละพี่น้อง มันพริก 3 เดือนพี่น้อง พริกเขียว พริก 3 เดือน ปลูกได้สองแถว แถวที่สองนี่บ่เต็มนะพี่น้อง แถวแรกนี่เต็ม แถวนี้บ่เต็มพี่น้อง เต็มแถวหนึ่ง แถวนี้บ่เต็มพี่น้องเอ้ย พริกปลูกมื้อวานมื้อก่อนนี่พี่น้อง ขุดปลูกง่ายๆ พี่น้อง ขุดหลุม ขุดหลุมปลูกง่ายๆ แบบนี้พี่น้อง ขุดหลุมแล้วมาน้ำใส่ มาน้ำใส่แล้วก็เอากล้าลงพี่น้อง กล้าเพิ่นให้พี่น้อง มันเหลือจากปลูกอยู่สวนเพิ่นน่ะ มันหลายๆ ก็เลยเพิ่นลกมาให้ปลูก ตอนแรกว่าสิบ่ปลูกดอก ก็เลยเพิ่นเอา เพิ่นมีกล้าพริก เพิ่นถามว่าปลูกบ่พริกนี่แหละ เพิ่นก็เลยเอามาให้ปลูกมาเนี่ย ก็เหลือยังผักกาดตีนหมี่พี่น้อง ทันได้ลงปลูกพี่น้อง จ่งแปลงไว้นี่พี่น้อง เบี้ยมัน เบี้ยผักกาดตีนหมี่นี่พี่น้องนะ เบี้ยผักกาดตีนหมี่นี่พี่น้องนะ นี่คือเบี้ยผักกาดตีนหมี่พี่น้อง นั่นแหละ กำลังขึ้นดีพี่น้อง ก็สิประมาณอีก 3 มื้อก็ลงปลูกได้แล้วพี่น้อง นี่คือผักกาดตีนหมี่ก็สิลงปลูกข้างนี่แหละ ข้างแบบนี้แหละพี่น้อง ข้างหมากพริกไปจังซี่แหละพี่น้อง เฮาเฮ็ดคูเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เหลือแต่ใส่โหยขี้งัวพี่น้อง โหยขี้งัว โหยขี้งัวรอบแรก โหยขี้งัว บาดรอบสองมาใส่ขี้ไก่ ขี้ไก่แล้วมาใส่ปุ๋ยพี่น้อง บาดนี้สามเทื่อพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้อง ตามสูตรแบบนี้แหละ เฮาใส่ขี้งัวก่อนพี่น้อง ถ้าบ่มีขี้งัวก็ใส่ขี้ไก่ จบเทื่อเดียวเลยพี่น้อง ขี้ไก่ละปุ๋ยใส่พี่น้อง จบเทื่อเดียวเลย เอาแบบง่ายๆ เลยพี่น้อง ไผอยากให้มันแซ่บๆ แน่ก็ใส่นมพี่น้อง ซีดนม ซีดนมหยังก็ได้พี่น้อง นมกล่องเฮานี่แหละพี่น้อง นมงัวดอกงัวแดง นมจืด นมหยังนี่แหละ นมปอกนมเปรี้ยวหมู่นี้แหละพี่น้อง จอกพี่น้อง มากินผักเลยน้อง จอกแต่เช้ามาบินมากินผัก จิกผักกิน ตามสูตรนี่น้อง สูตรส่ำนี้ ส่ำนี้แหละพี่น้อง นี่แหละ ถ้าอยากให้มันคักขึ้นกว่าเก่าก็ซีดทางใบพี่น้อง ซื้อแนวบำรุงมาซีดทางใบอีกพี่น้อง เป็นพวกฮอร์โมนพี่น้อง ฮอร์โมนอีก ถ้ามักคักๆ ก็เป็นระบบซีดพี่น้อง ซีดทางใบ ให้มันได้ใบเขียวเข้มตรงๆ เป็นสะอ่อนใบมุกๆ งามๆ พี่น้อง อ่ะ เว้าดนแล้วพี่น้อง ใส่ขี้ไก่ก่อนพี่น้องบัด ใส่ขี้ไก่ให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่แหละ นี่ใส่แป้งนี่แหละพี่น้อง หอมแดงหอมนี่แหละ ปนกันพี่น้อง แกบก็มีพี่น้อง มันก็เข้าพอดีเลยพี่น้อง เข้าสูตรพอดีเลย คลุมหน้าดินไว้พี่น้อง แกบนี่ มันก็เป็นฝุ่นดีขนาดเลย ละเอียดดีพี่น้อง เฮาหว่านแล้ว เฮาหว่านแล้ว เฮาก็หดน้ำพี่น้องมัน ถือว่าดูแลส่ำนี้แหละพี่น้อง โอเคพี่น้อง บาดนี้ก็เหลือแต่หดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาเบิ่งวิธีโหยขี้ไก่แกลบพี่น้อง ก็บำรุงรักษามันแล้วนะพี่น้อง บำรุงรักษาหอม มันเป็นหอมแดงพี่น้อง หอมแดงพันธุ์ศรีสะเกษพี่น้อง เป็นหอมหัวแดงพี่น้อง พันธุ์มันสิหัวน้อยพี่น้อง แต่ว่ามันแตกมานี่สิหัวใหญ่พี่น้อง ถ้าพันธุ์ปลูกน้อยๆ พี่น้อง ส่ำนิ้วก้อยนี่พี่น้อง ถ้าได้เป็นหัวขึ้นมาน่ะใหญ่พี่น้อง ขอบคุณครับที่ติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ